สวัสดีครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนคือการให้เกียรติผู้อื่นรวมถึงการมีสัมมาคารวะ ซึ่งเป็นคุณลักษณะเด่นของคนไทยที่ได้รับการหล่อหลอมมาอย่างยาวนานอยู่แล้วนะครับ จนบางครั้งมันอาจจะมากเกินไปและถูกเรียกมันว่าความเกรงใจ ที่อาจจะอธิบายให้คนชาติอื่นเข้าใจความหมายได้ค่อนข้างยากนะครับ และความเกรงใจนี่เองครับที่มักจะถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลข้ออ้างที่จะไม่ทำในสิ่งที่ควรทำจนกลายเป็นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงในที่ทำงานแบบไทยๆมาหลายครั้งแล้วนะครับ และความเกรงใจก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่เป็นลูกน้องเท่านั้นนะครับ บางทีคนที่เป็นหัวหน้าก็เกรงใจลูกน้องเหมือนกัน เกรงใจไม่กล้ามอบหมายงานให้เยอะ เกรงใจไม่อยากก้าวก่ายหน้าที่ทั้งๆที่เป็นหน้าที่ที่ต้องคอยแนะนำสั่งสอน หรือตรวจสอบการทำงานของลูกน้องอยู่แล้ว การกล้าแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ใช้อารมณ์ แต่แสดงความจริงใจ และความหวังดีก็น่าจะเป็นทางออกสำหรับเรื่องนี้นะครับ และถ้าเผื่อว่าเราทุกคนเปิดใจรับฟังความคิดเห็น และยอมรับความแตกต่างทางความคิดและตัดสินใจบนเหตุและผล ลดความเกรงใจลงบ้าง ผมเชื่อว่าเราจะทำงานกันอย่างมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ